ทางกองทัพเยเมนก็ได้ออกมาประกาศลั่นแล้วนะครับว่าเตรียมการจะส่งทหารมากถึง แปดหมื่น นายไปยึดพื้นที่คืนจากกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนให้ได้นะครับ โดยมีการสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกาและซาอุดิอาระเบียหนุนหลังอยู่นะครับ ที่ข่าวได้รายงานไว้ว่าตามการรายงานของศูนย์วิจัยอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งมีฐานอยู่ในซาอุดิอาระเบียและสื่ออาหรับหลายแห่ง รวมถึงสภาผู้นำประธานาธิบดีเยเมน ซึ่งเป็นรัฐบาลเยเมนที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติหรือ พี แอล ซี นะครับ และได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ซาอุดิอาระเบีย และประเทศอ่าวอาหรับอื่นๆนะครับกำลังส่งทหารมากกว่า แปดหมื่น คนนะครับ หรือ แปดหมื่น นาย เตรียมปฏิบัติการครั้งใหญ่เพื่อยึดเมืองท่าโฮเดดาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน ซึ่งตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันตกของประเทศเยเมนกลับคืนมาให้ได้ ซึ่งนี่อาจเป็นการรุกครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามกลางเมืองเยเมนที่ยัง